สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Creamy อีกแล้วนะคะ วันนี้ครีมจะมีสูตรลับสูตรเด็ดนะคะ ในการดูแลผิวหน้านะคะ ดูแลผิวแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ครีมอยากจะมา แชร์เคล็ดลับดีๆ ผิวเด้ง ผิวเด็ก ผิวตึงค่ะเพื่อนๆ เป็นการ refresh หน้านะคะ เพื่อนๆ ต้องครีมสูตรนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำและส่วนผสมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ส่วนผสมและวัตถุดิบของเราก็มีนมสดนะคะ นมจืดนะคะ แล้วก็มีข้าว ข้าวที่เราต้มสุกเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือตัววิตามินอ ีนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำสูตร refresh หน้านะคะ เป็นสูตรทำให้หน้าขาวหน้าเด้งหน้าใส หน้าเด็กนะคะ ต้องสูตรนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ครีมสูตรนี้นะคะ ก็คือข้าวนี่คือเราจะใช้เป็นข้าวที่เราต้มเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราจะไม่ปั่นนะคะ เราจะใช้เป็นตัวบดเอานะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มบดข้าวเลยนะคะ เราจะเลือกตะแกรงที่มีความละเอียดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราอยากให้ตัวเนื้อครีมอะค่ะ มันมีความละเอียดมีความเนียนนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ หลัง ค่ะนี่คือข้าวที่เราบดได้นะคะ อันนี้คือสองช้อนโต๊ะนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่ส่วนผสมตัวแรกของเราก็คือนมนะคะ นมนี้เราอาจจะใส่หนึ่งแก้วหรืออาจจะครึ่งหนึ่งก่อน เราดูที่เนื้อครีมของเรานะคะ ถ้าเนื้อครีมมันหนืดมันเข้มข้นเกินไปเราอาจจะเพิ่มนมลงไปได้นะคะ เดี๋ยวเราเติมลงไปก่อนนะคะ คนส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันนะคะ ถ้าส่วนผสมทั้งสองอย่างเข้ากันได้ดีแล้วสังเกตดูเนื้อเนื้อครีมนะคะ นี่ค่ะ สังเกตครีมกับนมเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราจะสังเกตว่าเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัววิตามิน อี นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ตัววิตามิน อี เลยนะคะ โอเคค่ะ ส่วนผสมทั้งสามอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาตัว ครีมตัวนี้เลยนะคะ สูตรหน้าเด้งหน้าเด็ก หน้าอ่อนเยาว์นะคะ ต้องสูตรนี้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ นี้นะคะ คือเนื้อครีมนะคะ ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมมากค่ะ แล้วแบบน่ากินมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีความเข้มข้นนะคะ หน้าเด้งหน้าเด็กหน้าตึง refresh หน้านะคะ ต้องสูตรนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา มาทากันเลยนะคะ จะทานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้สามารถทาก่อนนอนได้เลยนะคะเพื่อนๆ ทาเสร็จแล้วเราก็นอนได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะมีความเงา มีความไบรท์นะคะ เพื่อนๆ ผิวหน้าชุ่มชื่นนะคะ เพราะว่าอุดมไปด้วยวิตามินอ ีนะคะ เพื่อนๆ นี้นะคะ ทำให้ผิวเราดูแบบดูไบรท์ ดูเนียน ดูเด้ง ดู หน้าเด็กค่ะ ดูหน้าตึงค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ให้ดูความต่างเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ สำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆมาก เพราะว่าวัตถุดิบของเราก็จะมีข้าวนะคะ แล้วก็มีวิตามินอ ี และก็มีตัวนมสดค่ะเพื่อนๆ วัตถุดิบของเรามีแค่สองอย่างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆลองทำไปแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ว่าทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันได้ค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ